มาพี่น้อง มากินส้มตำทะเลกับ โอ้ย ส้มปากนะครับ มีไข่หยัง เดี๋ยว จั่งว่า ตำทะเลใส่บักกอกนะครับ บักกอก you know บักกอก <laughs> บักกอกหั่นล่ะ บักกอกนา นี่ก็เดี๋ยวเอาผักใส่ก่อน เดี๋ยวสิเอาถุงใส่อันนี้ ถุงใส่อันนั้นเพิ่น ว้าย คึดอยากแฮงนะครับ นี่เลยนะครับ คือเก่าครับ ร้านเจ้าเก่าเจ้า โอ้ โอ้ เหี่ยซะเนาะ ร้านนี้เนี่ยบ่เคยผิดหวังนะครับ ร้านเจ้าประจำนะครับ เหี่ยซะเนาะ มา แล้วก็เฮ็ดจั่งใดจ้า มันคือเอียงไปจั่งซั้น เอา เดี๋ยวกลับทางใหม่ก่อน มันสิเหี่ย มันสิเฟียด มา แล้วก็ <coughs> นี่ ขนมจีน ขนมจีนแบบโบราณ แบบหมักแป้ง มันจะหอมๆ แหน่จักหน่อยนะครับ หอมๆ มันสิหอมๆ แหน่นะครับ แบบโบราณเลยนะครับ โบราณเลย คือจะกิน คือจะกิน แล้วก็แคบหมูกับแคบหมูแบบโบราณเลยนะครับ โบราณแบบแคบหมูติดมันเด้อ มันจั่งแซ่บเด้อ นี่ นี่ ใส่ผักจั่งซี้นะครับ <coughs> ผู้ใดย้านอ้วนก็บ่ต้องกินนะครับ ส่วนผมบ่ย้านอ้วนนะครับ ย้านบ่ได้กินนะครับ <laughs> มา คำแรก ซิมเบิ่งก่อนนะครับ ใส่ข้าวปุ้นก่อนครับผม ส้มตำทะเลปูม้ากุ้งสดครับ บ่ได้ขี้ร้ายเด้อ นี่กุ้งนะครับ กุ้งสดนะครับ ผัก แซ่บ เป็นร้านแต่เก่าแต่เดิม ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กมัธยมประถมอยู่พุ้นล่ะ อยู่เก่าอยู่แก่แฮง ฝีมือบ่เคยตกครับ แคบหมูติดมัน ครับ ผักก็มีแต่กะหล่ำเนี่ย ที่มันเข้ากันเลยคือบักกอก ใส่บักกอกงานำ ปูม้าตัวน้อยแหน่จักหน่อยนะครับ บ่เป็นหยังครับ บางเทื่อก็ตัวใหญ่ บางรอบก็ตัวน้อย เพราะว่าเราอยู่ไกลทะเลเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ ปลาหมึก ก็มีหอยแมลงภู่ กินคำแบบเยอะๆ เลย ฮ้อนเหงื่อแตก เผ็ด เอาบีบหางออกก่อนนะครับ ใส่กัน หาเส้นก่อน เส้นบักหุ่งครับ แซ่บหลาย ได้ฟงเข้าตา เกิดขึ้นไหม ฮะ ข้าวปุ้นแบบแป้งหมักนี่ ผมบอกเลยว่า ทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้วครับ หายากนะครับ ซุมื้อนี้คันบ่จองบ่ได้กินนะครับ ต้องสั่งจองไว้ เพราะว่าคนแย่งกันซื้อครับ เพราะว่ามันจะอร่อยกว่า แป้งหมักกับแป้งสดบ่คือกันเด้ <coughs> ถ้าผู้ใดเคยกินขนมจีนแป้งสด แป้งสดก็คือเหมือนแป้งที่แบบบ่ได้หมักอะครับ อันนี้มันจะเป็นแป้งที่เขาเจ้าแบบ เอาข้าวที่แบบ ข้าวหม่านะครับ หม่าแล้วก็เอาไปใส่ถุงไว้ ให้มันแบบเริ่มเน่าแล้วเขาเจ้าก็เอามานึ่ง มานึ่งแล้วก็มาตำ ใส่ข้าวอย่างเดียวเลย คือบ่มีแป้งนะครับ เส้นก็สิเส้นเอกลักษณ์ก็คือแบบโบราณก็สิเส้นใหญ่ๆ จั่งซี้ครับผม สีก็สิบ่ค่อยขาวครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวที่หมักแล้ว บ่ค่อยขาวนะครับ จะเป็นออก แต่ว่ารอบนี้ปูม้าแม่ลาวตัวน้อย ตัวน้อยแฮง คือแค่ตัวใหญ่อยู่ มันน่าจะเป็นล็อต แล้วแต่คนที่เขาเอามาส่งมั้งครับ ปลาหมึก แสบหน้าแล้วมึง มันฟงขึ้นมาใส่มึง เผ็ด สะใจพี่น้อง ซื้อขี้มูกกึดๆ ขอโทษด้วย ความแซ่บ กินแซ่บ กินหยังก็อย่าไปอายนะครับ อันนี้มีขาอีปู กินให้หมด หายากนะบ้านนอก เม็ดบักกอก สองมือซาวเลย ผักกะหล่ำ กินใส่แทนข้าว กินให้หมดเลยครับ ข้าวปุ้น ห่อหนึ่ง 10 บาทนะครับ หลายเติบอยู่เด้ มันจั่งบ่วายท้อง มันจั่งบ่แสบท้องนะครับ มา แคบหมูโบราณ แล้วแต่คนมักครับ แต่ว่าผมมักแบบโบราณ เปลือกบักกอก ออกหวานๆ ดี ถ้ามันสุกมันสิหวานเด้ บางคนก็บ่มัก แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะครับ เหงื่อแตก เหงื่อแตก แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย มึง หอยแมงภู่อิหยังแน่เนี่ย ใส่มือกินนะครับ มันจั่งแซ่บ <coughs> เนาะ แซ่บ ปลาหมึก หนวด เข้ากันดีๆ อันนี้เป็นบักเล่นก็กินแล้วล่ะ มันใส่มาแล้วก็กินครับ ปลาหมึก ได้หลายอยู่เด้อนี่ 100 น้ำจั่งเหี่ย ซาวใส่ ซาวข้าวปุ้นใส่ ซาวใส่แล้วก็หยุม มาเด้อพี่น้องเด้อ คำเยอะๆ คำเยอะๆ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สั่งแบบเผ็ดๆ เลย ครับ เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง ปู แม่ลาวเฮ็ดสะอาดครับ บ่มีกลิ่นคาวกลิ่นหยังเลย ลาวเฮ็ดดีครับ ลาวเฮ็ดดี ติดใจเลย กินร้านลาว ยามใดบ่เคยผิดหวังจักเทื่อ มา แคบหมู ขนาดเปิดแอร์ คิดเบิ่งโลด คันบ่เปิดแอร์สิส่ำใด หมู่เจ้าว่า เผ็ดร้อนนะเนี่ย คันอยู่แอร์ข่อยไม่ได้กินปลาแดก <laughs> แซ่บ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งนะครับ โอ้ย ขอโทษขออภัย แล้วเขาจะไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มาคำเยอะๆ สุดท้าย เบิ่ง โอ้ เบิ่งเหงื่อข่อย <coughs> ส่ำนี้ละ ไปละพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันคลิปหน้า มันสิบ่สุภาพปานใด มันแบบ โอ๊ย ไปละ บ๊ายบายครับ